ตอบคำถามพี่สิริประภานะคะ สนใจอยากสั่งซื้อส่งไหมคะน้องพี่อยู่เกาหลีจ้า ลูกพีชนะคะ ลูกพีชจากที่สวนนะคะ ขายช่วงเดือน 8 ถึงเดือน 9 นะคะ หน้าลูกพีชนะคะ จะมีช่วงเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 นะคะหมิวขายทุกปีค่ะพี่ ลูกพีชที่สวนนะคะหมิวขายทุกปีนะคะ ติดตามไว้เลยนะคะ เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10หมิวมาขายลูกพีชสดๆจากสวนนะคะ ลูกพีชสดๆจากสวนนะคะกรอบๆนะคะ เก็บสดใหม่ๆนะคะ เดือน 8 เดือน 9 ค่ะพี่ขายราคาน่ารักค่ะ ขายราคาส่งราคาน่ารักเลยค่ะหมิวขายทุกปีนะคะหมิวขายมา 4 ปีได้แล้วค่ะ เพราะว่าหมิวก็ทำสวนเนาะทำสวนแล้วหมิวก็ขายทุกปีค่ะ ติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวหมิวมาขายให้นะคะ มันจะมีพันธุ์กรอบกับพันธุ์นิ่มนะคะ พันธุ์นิ่มคนแก่เกาหลีจะชอบมากค่ะ ซื้อไปฝากพ่อปู่แม่ย่าได้นะคะ ส่วนพันธุ์กรอบนะคะ ต่างชาติอย่างเราชอบมากเลย ส่วนมากกรอบๆต่างชาติชอบนะคะ บางคนก็ชอบนะคะ กรอบหวานหอมนะคะ ส่งตรงจากสวนนะคะ เดือน 8 เดือน 9 นะคะ พี่หมิวมาขายจ้า